ประวัติพระราชวังฤดูร้อนและพระราชวังต้องห้าม คณะผู้จัดทำจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการราชดำเนิน สาขาภาษาและการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ นางสาวรุ้งทิวา โพสาราช นางสาวเมษา ทันดี นายธรรมนู ดีบ้านโสก และนายธนวัฒน์ เทียรทองรัตนะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ประวัติศาสตร์พระราชวังฤดูร้อน หรือพระราชวังอี้เหอหยวน เป็นพระราชวังอยู่ในกรุงปักกิ่ง ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับพระราชวังหยวนหมิงหยวน ห่างจากพระราชวังต้องห้ามไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 8 กิโลเมตร พระราชวังแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการปกครอง แต่สร้างขึ้นเพื่อให้จักรพรรดิและราชวงศ์ใช้พักผ่อนในช่วงฤดูร้อน โดยมีทั้งภูเขา ทะเลสาบ สวน และสถาปัตยกรรมจีนแบบดั้งเดิมครบครัน เรื่องราวของพื้นที่นี้เริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์จินราวปี ค.ศ. 1153 จักรพรรดิไหหลิงหวังย้ายเมืองหลวงมาที่ปักกิ่ง และโปรดให้สร้างวังขึ้นบนภูเขาทางทิศตะวันตกของเมือง จากนั้นในสมัยราชวงศ์หยวนได้มีการวางระบบประปาเพื่อส่งน้ำจากน้ำพุธรรมชาติมาใช้ในพระราชวัง ซึ่งต่อมากลายเป็นต้นกำเนิดของทะเลสาบคุนหมิง ในสมัยราชวงศ์หมิง บริเวณนี้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนของจักรพรรดิหลายพระองค์ มีทั้งวัดและพระตำหนักเล็กๆ กระจายอยู่รอบเขาและทะเลสาบ
ต่อมาในราชวงศ์ฉิง จักรพรรดิเฉียนหลงซึ่งเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่รักศิลปะและธรรมชาติมาก ได้สั่งให้สร้างพระราชวังใหม่ขึ้นในบริเวณนี้ เพื่อฉลองวันเกิดให้พระมารดาในปีค.ศ. 1749 พระราชวังที่สร้างขึ้นใหม่นั้นมีชื่อว่าซิงอีหยวน แปลว่าสวนคลื่นใส ภายในออกแบบให้เหมือนโลกในเทพนิยายจีน โดยมีเกาะสามเกาะแทนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน และทะเลสาบคุนหมิงก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นจากเดิม นอกจากนี้ยังมีการจำลองสถาปัตยกรรมจากทั่วประเทศ เช่น ศาลาจากหูหนาน ถนนแบบเมืองซูโจว และศาลากระเรียนเหลืองในอู่ฮั่นเป็นต้น แต่น่าเสียดายว่าความสวยงามเหล่านี้กลับถูกทำลายลงอย่างหนักในปีค.ศ. 1860 เมื่อกองทัพอังกฤษและฝรั่งเศสบุกเข้าปักกิ่งในช่วงสงครามฝิ่นครั้งที่สอง พวกเขาเผาพระราชวังเดิมและปล้นข้าวของมีค่าจำนวนมาก สร้างความสะเทือนใจให้กับคนจีนอย่างมาก ต่อมาจักรพรรดินีซูสีไทเฮาได้สั่งบูรณะพระราชวังขึ้นใหม่ระหว่างปีค.ศ. 1884 ถึง 1895 โดยใช้งบประมาณจำนวนมาก ซึ่งจริงๆ แล้วควรนำไปพัฒนากองทัพเรือ พระราชวังนี้จึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อย แต่ก็กลับมาอีกครั้งอย่างงดงามในชื่อใหม่ว่า อีเหอหยวน แปลว่าสวนแห่งความสงบและกลมกลืน หลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ฉิงในปีค.ศ. 1912 พระราชวังฤดูร้อนได้กลายเป็นสมบัติของรัฐ และเปิดให้ประชาชนเข้าชม ต่อมาในปีค.ศ. 1998 พระราชวังแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจีน และเป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองในยุคจักรพรรดิ
ประวัติความเป็นมา พระราชวังต้องห้าม หรือพระราชวังกู้กง เป็นพระราชวังที่ตั้งอยู่ใจกลางของกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีน โดยเป็นพระราชวังหลวงมาตั้งแต่สมัยกลางราชวงศ์หมิง จนถึงราชวงศ์ฉิง พระราชวังต้องห้ามแห่งนี้ เคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิแห่งจีนมายาวนานกว่า 500 ปี ตั้งแต่ปลายราชวงศ์หมิง จนถึงสิ้นสุดราชวงศ์ฉิง โดยมีจักรพรรดิปกครองอยู่ที่นี่ถึง 24 พระองค์ พระราชวังนี้เริ่มก่อสร้างในปีค.ศ. 1406 โดยคำสั่งของจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิง และใช้เวลาสร้างถึง 14 ปี จึงแล้วเสร็จในปีค.ศ. 1420 ตัวพระราชวังมีพื้นที่กว่า 720,000 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยอาคารมากกว่า 8,000 ห้อง และล้อมรอบด้วยกำแพงสูงและคูน้ำขนาดใหญ่ สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของราชสำนักจีนในอดีต คำว่า พระราชวังต้องห้าม มาจากแนวคิดดั้งเดิมของจีน ที่เชื่อว่าพระราชวังเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต มีเพียงจักรพรรดิ เหล่าขุนนาง และราชวงศ์เท่านั้น ที่สามารถอยู่อาศัยและเดินผ่านประตูของวังได้
พื้นที่ภายในของพระราชวังถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ ได้แก่ เขตพระราชฐานชั้นนอก ใช้สำหรับประกอบพิธีการและราชการส่วนแผ่นดิน เขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนพระองค์ใช้สำหรับประทับและดำเนินชีวิตประจำวันของพระจักรพรรดิและพระสนม นอกจากจะมีสถาปัตยกรรมอันสวยงามแบบจีนดั้งเดิมแล้ว พระราชวังต้องห้ามยังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพระจักรพรรดิ เช่น สีเหลืองของกระเบื้องมุงหลังคา ซึ่งเป็นสีแห่งจักรพรรดิ และรูปปั้นสัตว์มงคลที่อยู่ตามมุงหลังคาเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย หลังจากการสิ้นสุดของราชวงศ์ชิงในปี 1912 และการสละราชสมบัติของจักรพรรดิปูยี พระราชวังต้องห้ามก็เปลี่ยนสถานะจากที่ประทับของจักรพรรดิกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาติโดยใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์พระราชวงศ์ ซึ่งเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ตั้งแต่ปี 1925 และในปี 1987 พระราชวังต้องห้ามได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก โดยเหตุผลที่ว่าเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมสำนักจีนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังประวัติความเป็นมาของพระราชวังฤดูร้อนและพระราชวังต้องห้าม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ